สวัสดีครับโรงพยาบาลเทพธารินทร์ก็ตั้งมาเป็นเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ ในตอนแรกเริ่มโรงพยาบาลเทพธารินทร์ก็เริ่มต้นด้วยการดูแลโรคเบาหวานอย่างครบวงจร แล้วก็ทำการป้องกันโรคแทรกซ้อน แต่เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว โรคเบาหวานนั้นได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถที่จะป้องกันได้โดยการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตหรือที่เรียกว่าไลฟ์สไตล์ การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนั้น จะช่วยป้องกันคนซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานนั้นหลุดพ้นจากการเป็นเบาหวานได้เป็นจำนวนกว่าครึ่งหนึ่ง ดังนั้น การที่เราจะทำการป้องกันโรคเบาหวานจึงกลายเป็น วิถีทางในการดำเนินงานของโรงพยาบาลเทพธารินทร์ในการป้องกันโรคซึ่งเปลี่ยนจาก secondary prevention กลายเป็น primary prevention
หน้าที่ของแพทย์ นอกจากรักษาเรื่องความเจ็บป่วยแล้ว เราก็ต้อง สิ่งที่เราต้องดูแลคือสภาวะจิตใจเพราะเนื่องจากว่าร่างกายจิตใจเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กัน นะภาวะปัจจุบันเนี่ยคนไข้หลายคนก็จะมีปัญหาเรื่องความเครียดจากภาวะการทำงานภาวะสังคมปัญหาครอบครัวปัญหาการเมือง นะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องควบคู่กับการภาวะด้านร่างกาย หน้าที่ของหมอนอกจากพยายามสืบหาว่าคนไข้เป็นโรคอะไรนะเราก็ต้องดูแลสภาวะจิตใจด้วยเพื่อให้การรักษาได้ผลดีเพื่อให้คนไข้เนี่ยหลังจากพบแพทย์แล้วมีความ สุขกายสุขใจมากมากขึ้น
ในปัจจุบันความก้าวหน้าทางการแพทย์ก็ได้เจริญไปไกลจนกระทั่ง นำไปสู่ แพทย์ ที่มีความเชี่ยวชาญหลากหลายสาขา ในการที่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายสาขาที่ดูแลก็มีความจำเป็นในบางครั้งบางคราวที่โรคเป็นมากขณะเดียวกันสำหรับปัญหาโรคทั่วไป ที่เจอกันนั้นเนี่ยการที่มีแพทย์ หลายๆคนช่วยกันดูก็อาจจะทำให้ขาดการมองในภาพรวมนะครับอาจจะทำให้เกิด มีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินความจำเป็นนะครับในส่วนของยาที่ใช้อาจจะมีปฏิกิริยาต่อกันของยาทำให้เกิดผลเสียต่อคนไข้ ดังนั้นเนี่ย ควรจะต้องมีแพทย์ ประจำตัวนะครับที่เรียกว่า primary physician นะครับเพื่อที่จะคอยดูใน ส่วนของภาพรวมครับ
สำหรับคนไข้ใน Theptarin มีระบบให้คนไข้ทุกคนมีแพทย์ทางด้านอายุรกรรมเป็นแพทย์เจ้าของไข้เพื่อการดูแลรักษาคนไข้โดยภาพรวมและสื่อสารกับแพทย์ที่ดูแลคนไข้ร่วมกัน นอกจากนี้ยังต้องสื่อสารกับคนไข้และญาติ การที่มีแพทย์อายุรกรรมเป็นแพทย์เจ้าของไข้ทำให้พยาบาลสามารถรู้เรื่องราวของคนไข้ได้มากขึ้นและสามารถนำไปวางแผนการพยาบาลเพื่อการดูแลคนไข้ได้ดีขึ้นค่ะ
เป็นพยาบาลที่ทำหน้าที่ให้ความรู้กับคนไข้เบาหวานมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ที่ Theptarin เราก็เรียกกันว่าเป็นวิทยากรเบาหวาน มีหน้าที่ที่จะพยายามทำให้คนไข้เรียนรู้ที่จะดูแลตัวเองให้ได้ แล้วก็เข้าใจเป้าหมายของตนเองว่ามีบทบาทยังไงในการดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น
เบาหวานชนิดที่สองเป็นโรคที่มีการพัฒนาไปตามลำดับขั้น ในกลุ่มคนที่ได้รับการตรวจน้ำตาลอย่างสม่ำเสมอ เราจะตรวจพบกลุ่มที่มีระดับน้ำตาลสูงเพียงเล็กน้อย แต่ยังไม่เป็นเบาหวาน เรียกว่า pre-diabetes และมีการพัฒนาต่อไปเป็นเบาหวานระยะเริ่มต้น และเมื่อเป็นนานๆเข้าก็จะกลายเป็นเบาหวานที่เริ่มมีโรคแทรกซ้อน ได้แก่มีเบาหวานขึ้นตา ลงไต ปลายประสาทเสื่อม รวมทั้งการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมอง ทางทีมงาน Theptarin ได้พัฒนา Theptarin Diabetes Staging โดยมีเป้าหมายเพื่อใช้เป็นแนวทางในการวางแผนการดูแลรักษา และใช้ติดตามประเมินผล โดยผู้ป่วยในระยะที่หนึ่งก็คือ pre-diabetes มีเป้าหมายที่จะป้องกันไม่ให้เกิดโรคเบาหวานในในอนาคต และถ้าเกิดเป็นเบาหวานแล้ว ก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะดูแลรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้มีการพัฒนาไปสู่การเกิดโรคแทรกซ้อนใน stage ท้ายๆ
พี่ทำงานบริการที่เคาน์เตอร์ต้อนรับ คอยแนะนำเรื่องแลบให้กับคนไข้มากว่า สิบห้า ปีแล้วค่ะ ตลอดมาก็ได้รับการสอนว่าให้แนะนำคนไข้ว่าเวลามาเจาะน้ำตาลไม่ต้องงดอาหารนะคะ เพราะว่าบางคนไข้บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อค่ะ แต่ว่าความเชื่อแก้ไขยากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามพูดให้คนไข้ บ่อยๆ เพื่อคนไข้จะได้ รับประโยชน์สูงสุดค่ะ
บีโมเป็นหน่วยที่บูรณาการครับโดยเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการกินอาหารกินอย่างถูกต้อง ร่วมกับการออกกำลังกายการใช้แรงกายที่เหมาะสม รวมทั้งการที่จะมีจิตใจมั่นคงยั่งยืนในการที่จะทำกิจกรรมเหล่านี้ให้ตลอดรอดฝั่ง เป็นตัวช่วยทำให้ป้องกันโรคแล้วก็ป้องกันไม่ให้โรคนั้นรุนแรงขึ้นนะครับนั้นบีโมจะเป็นหน่วยงานที่เราพยายามใช้นักกำหนดอาหารมาคอยแนะนำ นักออกกำลังกายที่มีความรู้ประสบการณ์มาช่วยแนะนำ หลักการคือให้ทำง่ายๆทำที่บ้านตัวเองได้รวมทั้งการมีชีวิตประจำวันที่ยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นบีโมจะมีหน่วยที่ให้กำลังใจให้ความรู้เกี่ยวกับการกินการอยู่การออกกำลังกายและสามารถที่จะปรับใช้กับคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บโดยหวังว่าจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บนั้น ลดความรุนแรงลง ลดปริมาณการใช้ยาลง แล้วก็รวมทั้งการที่จะมีผลการรักษาที่ดีขึ้นด้วยนะครับ
จิตใจเป็นนายของกาย หากจิตไม่สงบ กายก็ไม่สบายไปด้วย ห้องธรรมสถิตไม่ได้เป็นสถานที่เน้นสำหรับพุทธศาสนิกชนเท่านั้น ผู้ใช้บริการและพนักงานของโรงพยาบาลเทพธารินทร์ทุกคนสามารถเข้ามาใช้ได้ ห้องธรรมสถิตเราเน้นเป็นที่สำหรับสงบจิตใจ เพราะเราทราบว่าใจที่สงบจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสุข และทำให้การใช้ชีวิตอย่างสมดุลได้ดี